สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนมาเปิดหมายใหม่กันนะครับ หมายนี้จริงเราเปิดไว้ 2-3 วันแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้มายิงนะฮะเพิ่งมายิงวันนี้วันแรกนะครับ ให้เพื่อนๆดูความโหดของหมายนี้นะฮะ ดูนะครับ ใครที่เข้าหมายนี้ห้ามล้มเด็ดขาดนะฮะ หนามฮะ หนามล้อมรอบตัวนะฮะ ยังไม่รู้เลยนะฮะว่า ถ้ายิงโดนเนี่ยเราจะลงไปเอาปลายังไงนะครับเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันติดนะ เพราะมันแบบ เนี่ย หนามแบบ รอบทิศนะครับโหดมากครับหมายนี้ สีขุ่นไปเลยนะครับ ไม่รู้ปลาจะขึ้นหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยว มาลองลุ้นไปพร้อมๆกันดูนะฮะว่า จะมีผลงานเพื่อนๆรับชมกันหรือเปล่านะครับติดตามดูกันเลยครับ ปลาลอยนะ เรียบร้อยฮะ กี้ไปขึ้นหมายนู้นนะครับ ปลาไม่ยอมขึ้นนะครับ เลยย้ายกลับมา หมายเดิมเรานะฮะ หมายต้นขี้เหล็กเหมือนเดิมนะครับ ปลานิลไซส์รุ่นๆฮะ ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ก็น่าจะพอได้ทอดอยู่นะครับ วันนี้ กิ่งไม้เยอะมากครับ มันทำให้มันออก ปลาขึ้นยากมากหมายนี้ ดูนะฮะโอ้โห เกี่ยวแบบ โอ้โห เหนื่อยใจฮะ ปลาขึ้นตัวหนึ่งนี่ปลาตื่นทั้งหมายนะครับ จะเอาขึ้นไงนะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปดึงกิ่งไม้ขึ้นข้างล่างนะครับ อันตรายมากแบบนี้เสียวหลุดนะครับ ได้แล้วนะฮะ ไหมตอนยิงไม่ยากครับ ยากไอตอนเราขึ้นนั่นแหละครับ สายไม่ขี้เล่นะฮะตัว เกือบฝ่ามืออยู่นะครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าขึ้นต้นไม้มาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะฮะ เดี๋ยว เราก็จะเฝ้าต่อกันอีก สักพักนะครับดูจาก สภาพน้ำเนี่ย น่าจะมีตัวอยู่นะครับน่าจะมีตัวลอยอยู่เพราะน้ำขุ่นมากนะฮะ น้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยหมายในปลามันคอย ชอบจะมีรอยหัวอยู่นะฮะ แต่มันจะโผล่ออกมาหรือเปล่านั่นแหละครับ ดูทรงเหมือนจะลอยอยู่ใต้พุ่มก็เดี๋ยว ขึ้นปืนก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาลองเฝ้าดูกันต่ออีกสัก พักหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้แดดไม่มีแล้วนะครับปลานิลมัน น่าจะไม่ลอยแล้วนะครับหมายนี้ แล้วก็ เมื่อกี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ฮะ ผมว่าปลานิลปลานิลนะปลานิลนะ โอ้ย มันทำท่าจะลอยนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ลอยนะฮะ เป็นปลามัน ไม่ลอยนะพออยู่บนต้นไม้แล้วเรามองไม่เห็นนะฮะ เพราะว่ามันไกลเกิน ปลาเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำนะครับตอนเนี้ย เรียบร้อยฮะ สายกำลัง สวยครับ กลางตัวเป๊ะ ตรงนี้ลอยตัวเลยครับ ไซส์ฝ่ามือฮะกำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะปลดปลาก่อนนะครับ หมายแบบนี้นะฮะ ถ้าใครไม่มีแว่นยิงปลานะครับ บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ยิงครับ ต้องบอกว่า แว่นเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะฮะตัวเล็กนะ เรียบร้อยฮะ เข้าหัวเต็มๆครับ โอ้โห ตัวเล็กนะฮะ แต่เข้าหัว เต็มเลย แว่นเนี่ยค่อนข้าง สำคัญมากนะครับ ในการ ยิงปลานะฮะยิ่งเป็นหมายแบบ ที่เปิดโล่งแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย ต้องบอกว่างานยากครับ ว่าบางทีปลาเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรง จุดที่มันเป็นเงาสะท้อนนะฮะ ถ้าไม่มีแว่นคอยตัดแสงให้เนี่ย มันก็ จะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ เห็นแค่เป็นเงาๆนะครับ ไซส์ไม่เล็กเท่าไหร่นะฮะพอทอดได้ครับตัวนี้ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ สรุปหมายไหม้เรากลายเป็นไม้ไปเลยครับ นี่จะให้ดูนะฮะ ตรงที่ปลายปืนชี้นะครับ ก็คือตรงที่เราเปิดมานะฮะ ถ้ามองจากฝั่งนี้คือไม่เห็นครับ เพราะว่า หน้าหมายก็ยังรกอยู่นะครับ เนื่องจากเราลงมาไม่ได้ฮะ ลงมาเคลียร์ไม่ได้ มันฟันได้แค่ ริมทางนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากน้ำมันขุ่นนะฮะ น้ำขุ่นปลามันก็เลย ลอยมาเกือบถึงผิวน้ำอยู่นะครับ ปลาก็ยังเปลียวนะฮะ ยังไม่ยอมขึ้นผิวน้ำเท่าไหร่นะครับ ลอยแค่เกือบผิวน้ำนะ แต่ก็ถือว่าพอยิงได้ครับ ดีกว่าอยู่ เลาะ พื้นนะฮะ ปกติถ้าน้ำ ช่วงที่น้ำแบบพอใสหน่อยในปลามันเลาะอยู่กับพื้นเลยนะฮะ แต่หมายเนี้ยมันไม่ได้ใสเหมือน หมายน้ำใสเรานะครับ ซึ่งอันนั้นอะ คือต่อให้ปลามันนอนอยู่กับพื้นไงเราก็มองเห็นนะฮะ แต่อันเนี้ยคือ น้ำมันจะ ยังขุ่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น จะเรียกว่าไงดีฮะ เป็น ขุ่นในระดับที่มองไม่เห็นพื้นนะฮะ แต่ว่า ก็คือน้ำมันใสกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเฝ้ากันอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ดูว่ามันจะมีปลาโผล่ขึ้นมาอีกไหมนะครับ วันนี้นี่ ก็ต้องเรียกว่าดักยิงปลาลอยนะฮะวันนี้ เพราะว่าถ้าอยู่ต่ำลงไปเกินคืบเนี่ยคือมองไม่เห็นตัวนะฮะ น้ำมันขุ่นมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ยิงระยะก็จะไม่เกินคืบ จากผิวน้ำนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีสักตัวไหมนะครับ เดี๋ยวเฝ้ากันต่อนะฮะ ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับตอนนี้ มาดูฟ้านะฮะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจครับช่วงนี้ โอ้โห ก้อนนั้นมาตึ๊บเลยนะครับ ไม่พลาดแน่นอนฮะ เดี๋ยวเราลองเฝ้ากันอีกสักแป๊บนึงฮะ ดูว่าจะมีสักตัวสองตัวไหมนะครับ ปลาลงเร็วไปหน่อยครับ ไม่อยากเสี่ยงนะฮะ เพราะว่า ยิงหนึ่งครั้งมันก็จะทำให้ปลามันตื่นนะฮะ อยากได้ เป้าที่มันค่อนข้าง ชัวร์นิดนึงนะครับ เวลาเรามีน้อยด้วยฮะ เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ รอกัน กี่เป้าไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้มองผ่านแว่นเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะฮะฟ้ามืดมืดมากๆนะครับ ดูนะฮะ เหนือหัวเราแล้วนะครับ ก็วันนี้คงจะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ มองไม่เห็นแล้วนะฮะ ยากมากเพราะว่า คิดว่าปลาน่าจะเข้าไปขึ้นใต้พุ่มครับพอนี้ ถ้าขึ้นข้างนอกมันยังพอมองเห็นนะฮะแต่ใต้พุ่มเนี่ยตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ มืดนะฮะเรายิงไม่เห็นแล้วฮะ ไม่น่าจะยิงได้ละ ก็วันนี้ถือว่ายัง พอใช้ได้นะครับหมานอยู่นะฮะ ถึงไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ก็ยังพอได้ทอดนะครับ3ตัว มี2ตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ตัวเล็ก สุดท้ายก็พอทอดอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับวันนี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ